สวัสดีครับไอ้ เปลี่ยนกระป๋อง
เรื่องกระป๋องกับ ท้ายรางครับใส่วัดบูท
ไปกระป๋องท้ายรางเซวูด
แล้ว
ตอนที่แมปมาแล้ววะครับ
ลี่แล้วลี่ขึ้นอีกไงนำ
ฮะ
ลี่ขึ้นอีกไงนำ
อ๋อที่อยู่นี่ไหมเนาะ
แม่นครับลี่เนี่ย
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนเบิ่งเปิดฟ้าโปร่งให้ผมหน่อย กระป๋องท้ายรางไหมเนาะ แปลงกระป๋องท้ายรางแล้วก็มีอย่างอีกได้
ใส่วัดบูท
อ๋อครับได้ครับ
นี่ครับ
ราคา
แม่นพวกข้างเทิงนี่ ไล่ข้างเทิงบ่บ่แม่นหม้องนี้เด้อถ้าหม้องนั้นมันสิแพงกว่าหมู่ แม่นแล้วเข็มมันสิมันสิแข็งแรง
ราคาเท่ากันเบิดเลยบ่หรือเท่าใด
แทบบ่ขึ้นเลย อ่าข้างเทิงอะสิเป็นพวกพันห้า ข้างล่างนี่ก็พันห้าพวกนี้สิอยู่ช่วงพันหก มันก็สิมีตัวแซมๆอยู่หั้นพันหกนำอยู่อ้าย แม่นแต่ว่าให้ตีไว้ก่อนเลยเนี่ยหนึ่งตั้งแต่ชุดเทิงชุดกลางชุดล่างนี่พันห้าถึงพันเจ็ด แม่นบ่รวมบัก อาร์ โฟร์ นี่เด้ออ้ายเด้อ
ตัวนี้สีทอง
ทองเข็มดำตัวนั้นก็พันห้าก็ได้ขาถ้าเอาขาแบบนั้นเด้อครับ แม่นทองเข็มดำ
เอาเลย
เอาขาแบบนั้นเลยเนาะอ้าย อ่ะโอเคอ้ายไป
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะผมวันนี้ลูกค้านะผม ออนิว หนึ่งจุดเก้า นะผมลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าเก่าแบบเก่ากึกเลยครับผมอ่ามา จัด เติมของนะผมเปลี่ยนชุดกระป๋องเวทเกตกับ ใส่น็อตไทรางนะผมอ่าทุกส่วนในส่วนของกระป๋องเวทเกตนะผมเป็นของเฟกนะผมตรงรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะผม ส่วนน็อตไทรางก็เป็นของ นาจิวนะผมแล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นวัดบูนะผม ขาออโต้ไทเทหน้า ทองนะผมนี่มานี้เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งให้ลูกค้ากันเลยนะครับผม เราก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยนะผมในส่วนอุปกรณ์นะผม ในส่วนของกระป๋องเวทเกตแล้วก็น็อตไทรางนะผม อ่า วัดบูก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยนะผมไปดูบูดิ อ่าเดี๋ยวเราทำการไปลองกับลูกค้ากันเลยนะครับผมอ่าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ แปลงกระป๋อง แล้วก็ติดวัดบูธนะผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะผม ใส่อะไรแต่งเติมนะผมทางร้านมีเลือกหลายแบบนะผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะผมติดต่อได้นะผมทางเพจ Facebook นะผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือเบอร์โทรนะผมศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้านะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ